โอ้ ลุกเป็นไฟเลยเนาะ
แดดจะ ตาแดด
<laughs> เออ
เออ
เลยเบิ่งต้องอายสิเบิ่งเนี่ย เออ นั่น น้อยนั่งพิงไฟยามหนาว ตะเรา เลย เลย เลยเบิ่งต้องอายสิเบิ่งเนี่ย เอาเลยเลย น่ะฮะ ตำเข้าทาง ขี้มุมจน โอ้ ขาวคักเนาะ ดอยไทยบ่ดอยไทยบ่โอ้ งามเลยทุกคนเขา เขาพัดแล้วนี่ มันสิพัด ปั้นบ่ปั้นบ่กดดอย หืมปั้นบ่ นี่นะ ใกล้ใกล้ใกล้ใช่แล้วนะ ทำอีกวันนี้ไปว่าแล้ว อืม โอ้ กลอกจ้อยไหม กลอกจ้อยเอ่ย <laughs> ปั้นบ่ เออ เออ นั่น เห็นบ่ทุกคน นี่เป็ดมันมากิน
โอ้เช่นกันเรา กันกันเลยเช่น กัน
Anh bảo
เพื่อน
แล้ววันมุดเรียนบ่
รู้เจ็บในประตูเรียน
มุดบ่ วันจันทร์มุดบ่
มุด
เออเรียนห้องละล่ะ
ห้องปห้า
ปห้า
และปสาม
เออปสามมัน
ปสามแต่เราเกิดใช้ นายปหนึ่ง
มด
นายปสอง
มนมหนึ่งเฮียนเฮียนอันละมหนึ่ง
มหนึ่งเรียนปเป็นหลัก
แข็งเล็กโอ้
นายปสามมันเรือ
โอ้เอ้าล็อกให้นะ ล็อกไว้แท้ปสามล็อกจ้ะ นะ จะเป็นจมบ่ แล่นออกกองไฟ ล่มได้ ชองกันล่มเลย
คนเลิศหายแล้วงู ไฟมันโต ปะปะเลยเออเลย
อืม อืม มันเข้าตาได้ มุดมัดได้ ทำข้าวไว้กินตอน ตอนแรงทุกคนเนาะทำตอนเที่ยง ไปมาตอนแรงนะ บางครอบครัวก็ได้หุงสีก็จะสีบางครอบครัวบ่มีก็จะตำเอ้า เอ้ามากินบ่ เอาไม้ตีไหมเอาไม้ตีมัน เอ้า มันมากินห้ำเคยกินห้ำ เคยกินห้ำมากิน งัวก็จะกิน เท่าแหละพิงไฟ
Nè thao thì cháu
โอ้แม่น
hết
พิงไฟ
ta rồi bao giờ lại đâu
เพราะโอ้แม่นผู้เฒ่าก็นั่งเผาไฟ
thay ô thì đâu ờ đét ta đét
<laughs> เออ
ờ hòn thì âm năng tập cái sai
จะดอยตะรึบกำโร
cầm rồi bao giờ cháu
โอ้
khô thế này chị cha rồi đấy
เออ
còn cháu chú bố cha rồi chú thì chưa
อื มเออ
bằng hôm giờ giờ cái loại này hắn mà là
โอ้
thì bao giờ
ปลาตะเตะเนาะ
ừ
เฒ่าอย่าง
bây giờ tôi loại cái tế bào này loại chẳng
อืม
rồi ấy
ปะระยะปะเลย
ừ
อืมเลย
ừ
โอ้โจบัดบัน
bạn bạn đang coi nè ai
เออ โอ้
nhưng mà cứ bạn kia bạn rồi nữa cháu
ยิ่ง นี่นี่อำน้ำบ่ เอ อ
năm mai bên bom bên
หมดอำน้ำทุกคน
ờ
นี่เบิ่งสวนผักเพิ่นก่อนนี่กากระปุกได้ผักเออเบิ่งเบี้ยผักเพิ่นโอ้ในผักหากะหวานเนาะโอ้เบื้องนั้นโอ้มีหนองเลยโอ้นี่ก็บ่อนผูกงัวควายเขาพุ่นมีหนองเบื้องนั้น
em viên thế là nói này viên thế là hả thế lại đây tôi khai
บัดสวนพอตู้สะแงดเนาะพิงแดดตัวมันเปิดละบ่ อืมสะแงะพิงแดดแน่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเนาะไปใส่บ่ได้แล้ว <laughs> กินข้าวเช้ากับหยังผู้เฒ่า
บ่ได้กินหยังแน่
หาอยู่หากินได้บ้านเฮาเดี๋ยวนี้
บ่มีหยังนะ
ยามนี้นะ
บ่มีหยังมีปลาไปทางนั้น
บ่ได้ แนวไปหาใส่กลับ
ปลาก็บ่ รับก็บ่ถึกล่ะ
บ่ถูกเนาะ
เขาใช้เลย
มันอยากอันนั้น
เบนหนุ่งเบนในไปทาง
มันอยากผายหมดเลยเนาะ
อืม
หลายคนหา
มันหมด
เจ้าหาข้อยหาหมดไป
หมดพักแหละ
มันหมดนำเอาไปแล้วไปขายเนาะเท่านั้นแหละ <laughs> คันใช้พอกินแล้วเออสิกุ้มอยู่
บ่มีชัก มีแต่บุญเขา โอ้คือธรรมดาใช้กินนี่ไปใช้ไปขายมันก็บุญ
โอ้แม่น
บุญชาติก็บ่มีมีแต่หาไปขาย
อืม
มันก็หมดแล้ว
มือหนึ่ง สามสี่ ลบมันก็หมดเลย
โอ้โห
<laughs> กว้างเติบหมู่บ้านเฮาเนาะทางนั้นพังพังนั้นก็มีบ่
บ้านด้วยหั่น
เออพังนั้นเนาะ
เจ็ดแปดครอบครัวกว่า
เออ
ชามบอน
สามบ่อนเบื้องนั้นแน่เนาะโอ้
ชามหมู่บ้าน
<laughs> เป็นกว้างน้ำห้วยไหล
อืม
ผ่ากลางบ้านจังราคาบ่บ้านน่ะ
โอ้ยเจ็ดสิบแปดสิบ
ฮอด เจ็ดเออแปดเจ็ดแปดสิบเนาะ
เจ็ดแปดสิบปลาย
กว้าง
แปดสิบเจ็ดหักครอบครัว
กว้างเติบ
เออ
กว้างพอสมควรอ้าวไปทางใดนะไปนาบ่ไปสวน
ไปให้เอาฟืนหาฟืนดังเฮ้ยเขา
ไปไร่ คนมันต้นเนาะ
อืม
มันต้นบ่เป็นราคาปีนี้
โอ้ยลึกตาย
<laughs> ผู้ปลูกหลายเลยจะขี้คร้านจะกลบ่แล้ว
มันบื้นใช้ไปมันในนึงอีกมันเห็ด
แม่นเลย
เออ
ก็คือปีกายเนาะ
โอ้ว่าแล้ว
คำสิออกผู้คนสวนหลายหั้นน่ะ
ไผ่กระบืนไผ่กระบืนไผ่กระบืนมันต้น
อืม
วับ
โยปีกายน่ะมันราคาดีโอ้ไปกับบืนใช่เลย
ปลาเล็กปลาเล็กจมปลาเล็กโอ้ยแต่พีแล้ว
มามื้อนี้ก็ <laughs>
ลงได้ลงดีเลยเนาะ
เราบ่ได้สวนกว้างเนาะ
เออทันทีแล้วทางลานเห็นเจ็บ
<laughs>
นี่มันเรื่องทางลาน
บ่เกี่ยวแล้วเนาะ
คือเขาชื่อเขาชื่อ
เออผู้ซื้อพ่อค้าเขาซักเครื่องโอ้ซักเครื่องนะมีซักเครื่องบัดนี้สะแงดบ่หึเอออ้าวออกเนาะลองเนาะบ่ <laughs> นั่งพิงไฟหนาวอ้าวจีนเยอะได้นี่จำไหม <laughs> เอาตัวนี้แต่จ้าบ่จากกลองเหาะ
นี่จะเรา
เล็กน้อยยังพิงแดดยามหนาวทุกคนจ้าบังดูระวังกระแนงตะไคร้ได้อันเลงได้
สองหนึ่งเลยยังเลยไปเชื่อ
เอ้าปะปะละ
เออไปมาเฮา
เอ้ากลอกลอมองบ่
จะไม่ยัง
โอ้จ่าเมียงนี่เน่ากลอปั้นบ่กลออืมเบื้องนั้นโรงเรียนโอ้ไปไหนนี่มากินเบิ่งสวนผักเขาก่อนอืมบ่อนใส่น้ำเขาเบิ่งนี่อันนี้จะเป็นเหล้าเข้าเขานี่อืมสวนผักเขายามนี้เขาปลูกผักยามนี้ยามหนาวนี่ปลูกผักกำลังหว่านผักในผักกำลังใหญ่ทางนั้นทางนั้นซักเครื่องทางนั้นมีหนองเนาะสวนผักมันสวนไปสวนมันเฮ้ย
โอเค
อืมเอาต่อช่วยแม่
เราจะบ้ารวมตะวัน
บอกช่วยอุ้ยแม่ นะละกันลันเบิ่นบ่ครับอือโอ้กวยกยกยในตาชะแงดบ่นี่หึ
เออให้
ลานบ่นี่
พวกนะก่อนเออ
ลานบ่นี่
เออเอาลาน
เอ้ยแม่ไปเวียกเนาะ
เออแม่ไปปลูกมัน
เออจักเดือนฮอดหรือบ่อันแปดเดือนนี่
หมดแล้วเอ้ย
ฮอดแล้วเนาะ
เออ
แม่ไปปลูกมันสะแงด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 บ่หึ <laughs> ผู้เฒ่าเอาลาน
อืมเอาลาน
อาบน้ำซักเครื่องทางนี้ไปดาบ่ปันบ่ไปดาโอ้ซักเครื่องไหนนี่เอาซักโอ้น้ำมองลายบ่ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ เฮ้ยโอ้นี่น้ำ นาน เบ้ยไหม เบ้ยดาว แต่สงแงะ นี่น้อยก็สักเครื่องทุกคนก็สักเครื่อง สักเครื่องสักของน้ำบาดาล เบิ่งพอลุงในตีผ้าก่อน เออลมบ่พัดเนี่ยเนาะอยู่ในอุ้ม
อ๋ออยู่เหนือลมบ่พัดสบาย
โอ้บอลตีก็ตัวลูกมันนะเนี่ย
อ๋อลูกมันยังขักเลย
ลูกยังก็
ห้าสิบพันนี่ชื่ออยู่เลย
อันนี้ได้
โอ้
ลูกปืนยังก็
ลูกปูด้วยบ่
มัน ร้อยห้าบ่
แหนมันรู้
ร้อยห้ามมไม่ใช่
เออ
เนาะ แม่นเลยก็ตัวหัวมัน หัวเล็กหัวเล็กมัน
รู้หัวโลดนี่
ต่ำจะกกไม่ขาดบุดเลย
โอ้ ทำตรงไม่อย่างรถตัง
มุนลุยปุ้ยเลย
ลอยเลยนี่
ขาดครึ่งเลย
ทางเขียนรถตังยูโรดรถตังนี่ เขาสนามรบนี่ยูโรดนี่
ขาดครึ่งเลย
ทางเขียนมรกตกันโอ้มุนตลายเลยนี่
มาแต่เลาะกลางบ้านแล้วเบิ่ง
เออ
เบิ่งตีผ้าก่อน
อืม
จนเรายังไปทางนั้น
นี่ได้ใช้
โอ้ได้ได้สองดวงเนาะตัวนี้นำตัวนี้นำ
อืมเอาเลย
เด็กเด็กแนบบ่
เออ
เรื่องแม่มันโอ้
เออผ่าครึ่งเนาะ มื้อนี้คือสิเป็นหูเป็นหางแล้วตามเบิ่งเนาะ
อืม
แต่หวานเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยบ่
มากินเราตลอดเลย
แต่ว่านี่นี่นี่แหละ
โอ้พอดีมันจึงได้ทีเด้
โมมาคือเราก็เย็นผู้รู้จักผู้เลยอันนั้นล่ะ
คันตีแต่เช้าของเธอก็อันนั้นนั่นแหละ
โอ้ก็แต่เช้าแล้วแล้ว
เอาแต่เช้า
นี่แต่เช้าผมก็ช่องเทือเลยกับ อืม โมมาล่ะ
เอาก่อนเนาะ
เย็นผู้ละจักผู้ละครึ่ง ไอ้ลมมู
โอ้ปกติแล้ว
นี่ผักหวานนี่
ผักตูนเออผักหวานเนาะ
เบาะผักหวานนี่
โอ้เดือนสี่เดือนห้าพุ่น
เอา แกงใส่กระดูกเปรี้ยวชิ้นแห้งชิ้นนั่น
เดือนสี่เดือนห้า
ไหนแหละ
มันปรุงยอดเมื่อลวก
ปลูกแกง เขาพวกลาวพวกไทยมักแท้ผักหวานนี่
เออลวกก็มักอยู่ก็
อืมลวกจำแจ่วก็ได้
จำแจว เฮ็ดบ้านนี่ โอ้ ลุกเป็นไฟเลยเนาะ
ให้มันรู้
โอ้ เฮ็ดผ้างงๆแบบนี้บ่
อืม
มันก็เดี๋ยวเฮ็ดคือผ้าเวียดโอ้ย
อะไร
<laughs>
เวทเนี่ยพาเวทเลย
มันคดธรรมดามันคดคัก
เออคนธรรมดานี่พอดีฟัน
คดกับคัก
ฟันไม้จักตอก เพิ่นเป็นช่างตีผ้าทุกคน อือ เป็นช่างตีผ้าพร้อม มื้อหน้าก่อนจึงหา
เนื้อมาฮัลโหลแหละ
หาเหล็กอิหยังให้เพิ่นตีให้ก่อน
ผมมีอยากแบบ
อืม
เข็นผ้าเก่าผ้าใหม่ได้หมด
เออ ผ้าเก่าผ้าซื้อตลาดบ่ได้ดอก
อืม ได้ผ้าจะลาก็ได้
ย้านแต่มันบ่อันนั้นแหละ บ่มันกล้า
แต่ว่ามันบุคงเทพบรรเทาชุบหมดแล้ว
เออตัวนั้นแหละย้านตัวนั้นต้องหาเหล็กเนาะมาหาเหล็กมา
อืม ถ้ามาเอาเหล็กเหล็กแหนบเหล็กดาบก็ได้
ดาบจักรชิตินเนาะ
ดาบคิตินนี่ ได้
มื้อหน้าจังมา
มาแล้วก็ ให้เขาแชะเรียบร้อย
เออผ้าเนาะ
เออ
ผ้าผ้าเป็นรูปพระอะนะ
เอาเขาแชะ
เอามาตีรถมัน
เอามานี่เรียบร้อยเห็ด
คนนี้เอาบองยามาอีก
เออ
จะกวดพอดีแล้วเลย <laughs>
เอาบางอย่างก็เอาตัวเองเนี่ย
เออเอาเราต้มมาแล้ว
ตลาดบ่ได้เลยเฮ้ย
เราต้มอยู่เวลานะ
อืม
เอามาพอดีเลย
ตลาดแม่นบ่ได้ได้คือกันแต่มันมีเคมีหลาย
บอกเออมันบอกครับ
มันก็คือเอาตัวเองมันเคมีหน่อย
เฮ็ดบาทนี่ พุ่น